ความงดงาม ความปรองดอง และคำพยากรณ์ สถิตณสามบัลลังก์สูงสุด ต่อมานั้นคือสี่บัลลังก์ ความองอาจ ความบ้าคลั่ง และกลยุทธ์นั่งประจำตำแหน่ง ส่วนตำแหน่งที่เหลือนั้นได้ถูกเติมเต็มหลังจากที่ทั้ง 6 ได้รวมตัวกันเป็นเวลานาน หนึ่งในนั้นชื่นชอบการต่อสู้มากยิ่งกว่าใครๆ จนได้รับสมญานามว่าความบ้าคลั่งลำดับที่ 5 แห่งกลุ่มผู้พิทักษ์สวรรค์ และในวันนี้เราอยู่กันในคลิปสรุปประวัติตัวละคร ความบ้าคลั่งลำดับที่ 5 ธรูด
นั่นน่ะเหรอ <laughs> ฮ่าเอาล่ะ มาสนุกกันหน่อยเป็นไง หวังว่าจะได้เจอคนแกร่งๆนะ
ในอดีตก่อนที่จะมาเป็นผู้พิทักษ์สวรรค์ ธรูดนั้นเคยสังกัดอยู่ในกลุ่ม
Úlfhéðinn.
ซึ่งในตำนานนอร์สได้ระบุไว้ว่ามันคือกลุ่มของนักรบที่สวมเสื้อคลุมที่ทำจากหนังของหมาป่า และมีความเชื่อว่าสามารถอัญเชิญจิตวิญญาณของหมาป่าให้มาสถิตในร่างเมื่อเข้าสู่สนามรบได้อีกด้วย แต่ในโลกของเซเว่นไนท์กลุ่มนี้ถูกระบุไว้แค่ว่ามันเป็นกลุ่มวาคิลี่ที่ธรูดไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่นัก เพราะทุกคนล้วนอ่อนแอกว่าเธอ ธรูดจึงจัดการสมาชิกทุกคนในกลุ่มจนกลายเป็นตัวปัญหาบนสวรรค์อยู่พักหนึ่ง ครั้งหนึ่ง ธรูดที่โหยหาการต่อสู้กับผู้ที่แข็งแกร่งได้พลาดท่าให้กับสัตว์อสูรโบราณ ก่อนที่จะได้เฟรยาช่วยชีวิตเอาไว้ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้พบกัน ซึ่งสัตว์อสูรตนดังกล่าว หากอ้างอิงบทสนทนาของทรูดกับซุนหงอคง ช่วงที่กำลังอัปเดตข้อมูลคู่ต่อสู้ลงในห้องฝึกซ้อมบนสวรรค์ อสูรที่ทรูดเคยพ่ายแพ้ ก็คือราชาปีศาจวัวนั่นเอง ในสายตาของทรูดนั้น เฟรยาเป็นคนที่แข็งแกร่งกว่าเธอมาก ทรูดจึงพยายามตื้อเฟรยาให้มาประลองกับเธออยู่หลายครั้ง ซึ่งเป็นช่วงเวลาเดียวกันกับที่เฟรยาได้ก่อตั้งกลุ่มผู้พิทักษ์สวรรค์ขึ้นเพื่อหยุดยั้งแร็กนาร็อก เฟรยาจึงยื่นข้อเสนอให้ทรูดร่วมมือกับเธอ และหากเรื่องราวทั้งหมดจบลง เฟรยาจะตอบรับคำขอของทรูด โดยที่ทรูดไม่รู้เลยว่าเฟรยามีแผนบางอย่างซ่อนอยู่ ซึ่งมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอเริ่มไม่ไว้ใจในตัวเฟรยาในอนาคต ธรูดปรากฏตัวอย่างไม่เป็นทางการครั้งแรก ในตอนที่คาม่ากำลังออกค้นหาเหล่าผู้บำเพ็ญเพียรที่หายตัวไป จนได้มาพบว่าพวกเขาถูกจับมาทดลองอยู่ที่หอวิจัยศาสตร์มืด ทรูดจะปรากฏตัวขึ้นเพื่อช่วยเหลือซุนหงอคงที่กำลังต่อสู้อยู่กับคาม่าที่เพิ่งได้รับดวงตาแห่งจิตใจ จนได้กลายเป็นผู้บำเพ็ญตบะ และเป็นอันแน่นอนว่าคาม่าก็ไม่อาจรับมือทรูดได้เลยแม้แต่น้อย ทรูดจึงแสดงท่าทีผิดหวังออกมา เพราะคาม่านั้นอ่อนแอกว่าผู้ที่เคยครอบครองพลังแบบเดียวกันในครั้งอดีตที่ทรูดเคยต่อกรด้วย ซึ่งในตอนนั้นทรูดจะยังไม่มีภาพตัวละครเป็นเพียง dialogue สนทนากับคาม่าเท่านั้น ธรูดจะมีบทบาทอีกครั้งในตอนที่กลุ่มผู้พิทักษ์สวรรค์ได้เข้ามาแทรกแซงแผนการของเดลโลนส์โดยความช่วยเหลือจากซุนหงอคง และก็เป็นทรูธนี่แหละที่ได้เปิดเผยกับลูดีว่าเขานั้นมีเชื้อสายของพวกชาวสวรรค์ที่ตัดสินใจลงมาใช้ชีวิตอยู่ในไกอา ก่อนที่ผู้พิทักษ์สวรรค์จะเอาตัวคารินที่ครอบครองพลังแห่งการทำลายทั้งหมดไปยังสวงสวรรค์ และแม้จะมีความเห็นที่ไม่ตรงกันบ้าง แต่ผู้พิทักษ์สวรรค์ก็ไม่เคยทำตัวเลวร้ายอะไรกับคารินเลย โดยเฉพาะกับทรูธที่จะแวะเวียนมาพูดคุยกับคารินเรื่อยๆ เพื่อขอให้คารินใช้เวทมนต์รักษาเธอ เพราะทรูธนั้นมักจะบาดเจ็บจากการฝึกซ้อมอยู่เสมอ ในส่วนของลูดี้ ทรูธก็มองว่าหากเขาสามารถใช้พลังของสายเลือดตัวเองได้อย่างเต็มที่ เขาก็จะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เธอจึงตั้งใจปล่อยให้ลูดี้ตั้งหลักอยู่บนสวรรค์เพื่อที่วันหนึ่งทั้งสองจะได้กลับมาสู้กันอีก เนื้อเรื่องจะตัดมาในตอนที่ซุนหงอคงได้ทวงสัญญาที่เฟรยาให้ไว้ ว่าถ้าหากเรื่องราวในไกอาเป็นไปได้ด้วยดี เธอจะปลดผนึกเหล่าพี่น้องของซุนหงอคงให้ แต่ทว่าเฟรยานั้นกลับผิดคำสัญญา ทรูธจึงได้รับคำสั่งให้จบชีวิตของซุนหงอคง และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ทรูธเริ่มลังเลในคำสั่งของเฟรยา เพราะถึงแม้ทรูธจะเป็นคนที่ดูบ้าระห่ำชอบใช้กำลัง แต่เธอก็มีหลักการและความยุติธรรมที่ตัวเองยึดมั่นอยู่ ซึ่งมันก็เริ่มขัดกับตัวตนของเฟรยามากขึ้นเรื่อยๆทำให้ในท้ายที่สุดทรูธจึงตัดสินใจปล่อยตัวซุนหงอคงที่บาดเจ็บสาหัสไป จนเป็นที่มาที่ทำให้เราได้เห็นซุนหงอคงที่ใกล้ตายอยู่ในทีเซอร์ของเฟนรีนั่นเอง ทรูธได้กลับมาเจอกับสกาวที่กำลังร้องเพลงบทเพลงแห่งจุดจบที่ว่าโดยเรื่องราวของเจ็ดสัตว์อสูรที่กำลังหลับไหลด้วยฝีมือของเทพธิดา แต่กลับมีอสูรตนหนึ่งตื่นขึ้น และกำลังจะกลืนกินทุกชีวิตในหมู่บ้าน เนื้อหาของเพลงจึงทำให้ทรูธเริ่มกังวลว่าการที่เธอปล่อยซุนหงอคงไปอาจเป็นชนวนทำให้เกิดแร็กนาร็อกขึ้น สกาวจึงได้ตอบกลับไปว่าโชคชะตามันถูกกำหนดเอาไว้หมดแล้ว พวกเธอมีสิทธิ์ที่จะหาทุกวิถีทางเพื่อป้องกันมันไม่ให้เกิดขึ้น แต่ยังไงซะเหตุการณ์ดังกล่าวก็จะเกิดขึ้นอยู่ดี เธอจึงได้แนะนำทรูธไปว่าจนกว่าจะถึงตอนนั้นให้ทรูธทำตามใจตัวเองนั่นแหละดีที่สุดแล้ว
<laughs> 트루드, 원숭이는 잡아 죽였어?
아직.
일부러 놔준 것 같은데. 그치?
이미 다 알면서 뭘 캐묻고 있는 거야?
<laughs> 신기하지? 생각하는 거 제일 싫어하는 트루드가 갈등을 하고 있으니?
더 놀리지 마라.
프레이아가 손오공 약속을 어겨서 마음에 걸린 걸까?
난 프레이아의 판단을 믿어. 근데 그게 또...
우리 트루드 어울리지 않게 자꾸 머리 쓰고 있네.
어리게 생겼다고 안 봐준다잉.
트루드, 삐진 거야?
미래의 라그나로크, 진짜로 오는 거야? 손오공을 이대로 놔주면 우린 죽는 건가?
이미 정해진 운명인걸. 우리가 뭘 어떻게 해도 어차피 결국 멸망해. 그러니까 네가 원하는 대로 사는 게 좋을걸?
내가 원하는 대로.
หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าว ธรูดยังได้เข้าต่อสู้กับกลุ่มพันธมิตรไกอาที่นำโดยเซเว่นไนท์และออลลี่ที่นำทัพขึ้นมาบนสวรรค์เพื่อพาตัวคาริน อีวาน และลูดี้กลับไป แน่นอนว่าโดยพละกำลังของพวกเขาแทบไม่มีทางล้มธรูดลงได้เลย ยิ่งในตอนเปิดศึกกันธรูดยังได้ buff จากแตรสงครามทำให้เธอแข็งแกร่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่การต่อสู้ก็ต้องจบลงโดยการปรากฏตัวของเฟรยา เฟรยาได้ขอให้กลุ่มพันธมิตรไกอาร่วมมือกับเธอเพื่อชิงชิ้นส่วนแห่งการทำลายชิ้นที่ 13 มาจาก 7 มหาพลัง ก่อนที่พวกเขาจะได้รู้ว่าเฟรยานั้นกำลังหลอกใช้ และตั้งใจจะใช้พลังของมิสกำจัดทั้งสองกลุ่มไปพร้อมๆกัน โดยไม่สนเลยว่าตัวมิสเองจะเป็นตายร้ายดียังไง จนธรูดที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดเริ่มไม่พอใจในตัวของเฟรยามากยิ่งขึ้น และหลังจากนั้นธรูดที่สงสัยในท่าทีของเฟรยากับการมีอยู่ของมิสจึงได้ไปคาดคั้นเอาคำตอบจนได้ข้อมูลมาจากแรดกิจว่ามิสนั้นถูกสร้างขึ้นด้วยจิตวิญญาณของพระถังซัมจั๋งที่ในโลกเซเว่นไนน์นั้น พระถังซัมจั๋งจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อคอย support ซุนหงอคงที่ถูกกดพลังด้วยรัดเกล้าให้ทำหน้าที่รับใช้สวรรค์ได้อย่างรุล่วง หรือก็คือพระถังซัมจั๋งนั้นเป็นโฮมุนครุสแถมยังเป็นผู้หญิงที่ซุนหงอคงรักอีกด้วยซึ่งการช่วยเหลือซัมจั๋งนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งในสัญญาที่เฟรยามีร่วมกับซุนหงอคง ธรูดจึงได้เข้าใจว่าเพราะอะไรเฟรยาถึงผิดคำสัญญาที่ให้ไว้ และนั่นก็ทำให้ธรูดหัวเสียเป็นอย่างมากก่อนที่จะบินลับสายตาไป
원숭이 녀석이 미스트를 삼장이라고 불렀어. 삼장. 어디서 들어본 이름이긴 한데. 라드, 넌 알고 있는 거 아니야? 미스트가 원숭이 녀석과 무슨 관련이 있는 거지?
그게 너랑 무슨 관계지? 네가 왜 손오공 일에 관심을 두는 건데?
그건 만약 프레이아가 손오공과 약속했던 게 미스트하고 관계가 있다면.
있다면?
아니야. 프레이아가 그럴 리 없다고 생각하지만.
적을 동정하는 건가?
아니야. 난 천상을 지키는 일이라면 내 목숨까지 걸 수 있어. 하지만 비겁한 건 마음에 들지 않아.
아, 그래서 손오공을 일부러 살려줬던 거야?
뭐? 무슨 소리야?
이미 알고 있었어. 칠대성을 풀어준 발키리가 레긴레이프뿐만이 아니란 것쯤은.
그건
난 너처럼 마음에 들지 않는다는 이유로 패배를 받아들일 생각은 없어. 그건 어린아이들 놀이에서나 통하는 투정 같은 거야.
투정?
저번에 네 바보 같은 실수는 프레이야에게 보고하지 않았지만 한 번 더 그런 실수를 저지른다면 그땐 내가 널 용서하지 않을 거야. <laughs> 3장은 손오공이 애정을 품었던 호문클루스야. 지금은 미스트의 일부가 되어버렸지만.
예, 돌겠구만!
ตรงนี้มีผู้เล่นหลายคนคาดเดาว่าตัวของธรูดเองอาจจะไปร่วมมือกับเรกิเลฟเพื่อหยุดยั้งเฟรยาแทนก็เป็นได้ แต่เนื่องจากเกมก็ยังไม่มีเนื้อเรื่องต่อ เรื่องราวตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันของธรูดจึงจบลงแต่เพียงเท่านี้ หากชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราได้ ช่วงนี้เราค่อนข้างยุ่งทำให้คลิปที่มีเวลาลงไม่แน่นอนอยู่แล้ว ต้องลงช้าขึ้นไปอีก ยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย และก็ต้องขอบคุณกำลังใจดีๆ ของทุกคนที่มีให้เราเสมอๆ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า Elastic Shop ร้านบริการเติมเกมถูกกว่าเติมเอง ทางร้านรับเติมเกม Seven Knights Idle Adventure และเกมอื่นๆอีกมากมาย สะดวก ปลอดภัย No Refund 100% หากใครที่สนใจใช้บริการกับทางร้าน ก็สามารถติดต่อผ่าน LINE @Elastic Shop หรือลิงก์ใต้ description ได้เลย